อันนี้เป็นมันม่วงที่เก็บมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะอันนี้เป็นมันม่วงมันสีม่วงนะคะแล้วก็อันนี้ก็มันสีขาวอันนี้ก็มันสีม่วงเหมือนกันนะคะเอาหัวเดียวไปทําบัวลอยมันม่วงกับเอมันแขกนะหรือว่ามันชุบแป้งทอดนั่นเองเดี๋ยวเราไปทํากันนะคะอันนี้อยากโชว์มากเลยนะอันนี้เขาเรียกดอกคินมกคือเซ่นะคะหรือว่าดอกหอมหมื่นลี้นั่นเองมันจะหอมมากนะคะเดินผ่านไปทางเนี้ย หอมกระจายมากเลยอยากให้ทุกคนได้แบบดมโซโซทีนี้เราก็จะเอามันม่วงนะคะมาหั่นปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาหั่นนึ่งกันนะคะโ,โอ้หุราุาก,กิหัห่นเล็กๆไว้ก่อนนะคะจะได้นึ่งนิ่มง,ง่ายๆไปนึ่งสักสามสิบนาทีนะคะ สุกหรือยังสุกหรืไม่สุกนะคะก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปก่อนนะมันม่วงก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ก็จะเอามันม่วงนะคะมาบดทีนี้ก็ต้องให้น้องสะพยช่วยแนะ้วเดี๋ยวจะนึ่งต่อไปทำมันตากแห้งหรือว่าโฮชิอิโมะนะคะถ้าไปติ่มี่จังบอกไม่เคยกินมันม่วง

แป้งข้าวเหนียวนะคะเป็นแป้งข้าวเหนียวญี่ปุ่นที่เขาจะใช้ทาอะไรนะดังโหวที่เสียบไม้เหมือนลูกชิ้นอ่ะนะคะก็จะใช้อันนี้แล้วก็เวลาซื้อแป้งข้าวเหนียวญี่ปุ่นนะคะดูข้างหลังด้วยนะคะว่าเป็นแป้งข้าวเหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเป็นผงนะคะแบบเป็นผงเขาจะผสมแป้งข้าวเจ้ามาด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะแม่ใส่จะใช้แป้งข้าวเหนียวของญี่ปุ่นจะไม่ผสมข้าวจาแป้งข้าวเจ้าเลยเพราะว่า แป้งข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันก็จะมีความนุ่มหนึบอยู่แล้วนะคะมันจะไม่ค่อยแข็งมากเท่าไหร่ก็จะไม่ผสมแป้งอื่นไปเลยนะคะละลายด้วยหัวกะทิแล้วก็นวดก่อนนะคะถ้าเกิดมันแฉะไ,ไปนะเดี๋ยวเราใส่มันม่วงลงไปมันก็จะยิ่งแฉะน,นะคะการนวดมันก็จะทําให้มันเหนียวขึ้นนะประมาณนี้คนลกันญี่ปุ่นใช้ก็่ร้เลยเนี่ยคนเนี่ยโกโยุคยุยุยัรันไดอื ทีนี้เราก็นวดได้ที่แล้วนะคะค่อยๆใส่ลงไปนวดอร่อยชุ่มๆเยอะๆอ๋ออร่อยอืมอร่อยอืมยนบมาเส้นไม่โตเส้นไม่โตเนะคิริจะไม่โคิริจะไ่โเนาะส็ยสนุกสวยน่ารัก

เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นกันนะคะทำง่าง่ายปั้นก่อน เราก็จะมาปั้นอีกกทุ้อีกสัก้ยอะมตวซ่ใใช่อ้คนี้ใช่ๆๆให้เป็นกกรูปกลมๆ <laughs> <laughs> แล้วก็ <laughs> แป้งนวลเราใช้แป้ง <laughs> มันนะคะมันจะยากก็ตรงนี้แหละถ้าไม่มีคนช่วยมานั่งกลิง้ง <laughs> ใช้เวลาป๊าา <uck> ช่วยไหมจะได้เสร็จเร็ nym, วๆมานี่ไงทำมารุอย่างเนี้ย ถ้านี้เสร็จเร็วนะหมาม่าก็จะได้ทำกับข้าวเร็วไงยูจัองเราจะเดูช่วยวช่วยกันครบทุกคนป้อปป้าก็กมาช่วยใก็จะ้อทิกอจะทำขอให้ทำให้เสร็จนะเนี่ยสนุก,สน,กสนุกใหญ่เลยลเดกดีกจดนะ็กเล็กเด็กเด็กด้ช่วยกด

นั่นนี่มาี่เดีวเนี่ยเนยถ้าพี่ดูเด็กนะถ้าพีเนี่น,น,นนะ,นะยิ่จังนะอัมออาเอว <laughs> เราปั้นเสร็จริบร้อยแล้วนะคะอันนี้พอน้ำเดือดก็ใส่ลงไปต้มก่อนนะคะต้องปล่อยให้มันสุกแป๊บนึ่งนะคะมันจะลอยขึ้นมาอ๋อจริงหรออืม

ทีนี้เราก็ใส่หางกะทิลงไปนะคะแล้วก็เพิ่มหัวกะทิเป็นนิดหน่อยนะคะเชิบชอบเข้มข้นก็เติมลงไป<ม>โอเคแล้วก็เปิดไฟประมาณกลางๆนะคะไม่ต้องให้เดือดนะคะแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊ปลงไปนะคะน้ำตาลปี๊บจะหวานแค่ไหนอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะแต่ว่าเราก็ใส่ไปก่อน ที่บ้านไม่มีใบเตยนะคะเราก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะใครมีใบเตยก็มัดเอาใส่ด้วยก็จะได้หอมนะคะความหวานเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาชิมกันนะคะแล้วแต่ความชอบแต่ละคนชอบหวานชอบมันแค่ไหนหัวกะทิหางกะทิน้ำตาลนี่คือใส่ตามชอบนะคะสเสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะมันจะต้องหวานมันแล้วก็ตามด้วยเค็ม น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บใส่ไปด้วยกันนะมันจะได้ไปตัดความหวานให้มันกลมกล่อมขึ้นโอเคโอเคทีนี้เราก็จะมาใส่บัวลอยที่เราต้มไว้นะคะโ <Okay. S 1> อ้อคิเลยเนีย <laughs> ดเย <laughs> มีเนื้อมะพร้าวอ่อนใส่ด้วยนะคะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ซื้อ น้ำมันมากินแล้วก็เนื้อมันเราไม่อยากกินแล้วก็ขูดเสร็จเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะใส่ช่องฟีดไว้ทีนี้ก็จะใส่เนื้อมะเขาวออนลงไปนะคะแค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วแค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วนะคะเดี๋ยวะะให้น้องสะไยชีมอีกทีหนึ่งว่าโอเคไหมเส้นบุยหยดเส้นเส้นบุซหยดเป็นสูงอุดนัๆๆๆ่นก็อ,อ,อุ่ยๆุกะ อืมช็ตเจ้ต้งให้ชิมอืมอืมอร่อยนี้ชักิชาสิ่เนี่ยโอเคอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะอุ่นไว้ในเตาแบบนี้เลยแล้วเราก็จะทำเมนูต่อไปทีนี้เราก็มาทำมันทอดนะคะวันนี้นะคะไม่สายจะใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะโกกิ จะใส่ไปหนึ่งถ้วยอันนี้นะเพิ่มความกรอบนะคะ mm hmm. แป้เข้าวเจ้าประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งตวงแบบง่ายๆไม่ต้องเป๊ะมากประมาณถ้วยครึ่งทีนี้ก็ใส่น้ำกะทิไปก่อนนะคะนี่เป็นหัวกะทินะคะเสร็จ mm hmm. แล้วก็จะนวดแป้งไปก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำปูนใส่ลงไปนะคะเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงเสร็จแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็จะมีมะพร้าวแห้งนะคะใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อความอร่อยทีนี้เราก็จะมาทอดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ป้าช่วยทำผัดกระเพราทะเล<ม>ก็จะมีกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยเชลล์นะคะหอยเชลล์ซื้อมาหามาได้แค่นี้เหลือหนึ่งแพ็คสุดท้ายนะคะจะมาผัดกระเพราทะเลกันแล้วก็วันนี้นะคะขนมหวานมันมีเยอะแล้วนะคะทั้ง กล้วยแขกไม่ใช่กล้วยแขกอะไรนะมันแขกมันทอดแล้วก็มีบัวลอยมันม่วงนะคะวันนี้เราก็เลยจะอลาคาร์ตกันอย่างเดียวก็คือราดข้าวนะคะกินกันง่ายๆเพราะว่าวันนี้แคลอรี่สูงแล้วนะคะใส่ปะป้าน้ำมันน้ำมันเดือดน้ำมันเดือดน้ำมันร้อนก็ใส่อันนี้ลงไปซอสก็ผสมไปเลยนะคะก็จะมีน้ำมันหอย นะคะคแล้วก็มีซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะเอาลงไปผัดเลยค่ะแล้วก็ซุปไก่นะคะ มไม่ต้องกระดกนะเดี๋ยวมันจะเทใส่เสื้อเพราะว่ามันมีซอสอยู่ไม่ชีก็กไม่ต้องคนมากก็ได้นั่นัพูดไปฟังช่ใช่ใชไม่ชีคก็แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะเติมน้ำไปนิดนึงนะคะซอสจะได้มีคน้นใส่ไปเลย พริกที่ใส่เป็นพริกหยวกนะคะแล้วก็สับเพราะว่าทุกคนทานเผ็ดไม่ได้นะคะคือมันไม่ใช่เผ็ดไม่ได้เนาะยูโตะแล้วก็อุบาจังกินเผ็ดไม่ได้เนาะอันนี้เมื่อกี้ชิมแล้วก็เผ็ดนะคะเผ็ดเผ็ดปลแวมปลแวมโอเคใส่กระเพราได้เลยแล้วก็ราดข้าว ปะปะวางข้างๆเยี่ยยุจังโอเทสได้ไหมเป็นไงดีですかไม่ต้องขี้เหนียวมากเดี๋ยวมันจะเหลือเยอะใส่ไปเยอะๆหอยเชลล่าจุดหอยเชลล่คนละสองตัวไม่พอแล้วนะฉับไปไม่ให้มันเยอะไงปะใส่เยอะไป อ,อาหารก็ไม่ง่ายนะคะก็มีผัดกระเพราทะเลนะคะมลเตยจะเป็นมันเทศพอดนะคะมากระไรดีจังกระไรโอเยูีจัง,งอร่อยอมดีนา

自分で作ったんじゃないのでも、超甘いなんでこんなに甘いのうん、お芋が甘いから美味しい芋、美味しいねうんな芋なんえさつまいもさつまいもと粉甘すぎて丸めた มูจ <bord ering. S 2> ิคุณหมามเมลล์น่าคุยูตะุณกทูคุณนอโอเคิลเร็วกว่าใครทุกทีเลยไทอดเหลือหนึ่งชิ้นนะคะออาอันนี้ทุกคน เคร้ยทอดนะคะเคร้ยทอดไม่ใช่มันเทศทอดนะคะทุกคนบอกอร่อยแล้วก็แม่ย่าติดใจนะคะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเพื่อนมาขอให้แม่ทรายช่วยทําให้หน่อยนะเคร่องสิ้นไปเถอะอืมได้เราโลสินเราโลสต้องไปก่อนเลยสมาแล้วอยี่ห้อจ๊ะโซ่จีบุนได้ยี่ยี่ยี่หจ๊ะจีบุนได้ยองเพฟายบอกขออีกหนึ่งถ้วยนะบอกให้เป็นตักเอง วัวจะเส้นเส้นบูดะตาไม่ยากกินหมดธรรมดาที่บ้านก็ไม่ค่อยทำพวกกะทินะคะเพราะว่ามันแคลอรี่มันสูงคะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพแต่นันๆนที่นะคะเวลาเรามาเจอกันเนาะมันก็จะมีแต่ของแบบนี้นะที่เราสามารถมาปาร์ตี้กันได้ช่วยกันมาคลิปมาหนึก็วันนี้อัมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอตัวมานะจก๊ะ ไอ้ขอบคุณครับบ้านโดขอบคุณครับเด็กเทหมดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับบายบายครับบ๊ายบายครับ